ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์ HoroGang บ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์ HoroGang น่ารักน่ารักทั้ง 12 ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์ HoroGang ที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะเป็นครั้งแรกก็
อ่า กับ เรื่องวันนี้อยากมีอะไรที่อยากจะพูดก่อนเป็นอันดับแรกเลยไหม
เรื่องอะไรดีอะ <chuckles>
<chuckles> กับที่หลายคนค้างคา กับเรื่องของเราอะไรเงี้ยค่ะ
ที่หลายคนก็อยากทราบอะครับ
ค่ะ
ตกลงว่าตอนนี้ความสัมพันธ์เรากับพี่คริสก็คือยังไง
ค่ะ ก็ ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเป็นพี่น้องกัน
อืม
ครับ
อืม
อย่างสาเหตุการเลิกรา
ตาม
จริงๆวุ้นว่าเรื่องนี้มันแบบคือมัน sensitive อะถ้าจะพูดแบบเป็นเรื่องเป็นราวอะนะเพราะว่ามันไม่ใช่เหมือนแฟนอะอันนี้มันแบบเป็นเรื่องครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบอยากให้แบบ
อืม
มันเป็นเรื่องของเราสองคนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันเล่าเป็น
อืม
detail อะไรมากมายไม่ได้แต่ก็ทุกอย่างโอเค
อืม อ่า
ทั้งที่ก่อน
สภาพจิตใจล่ะครับตอนนี้เป็นไงบ้าง
ตอนนี้ก็ปกติค่ะแล้วก็พยายามทำให้ทุกวันมันโอเคเพราะว่าเราก็ใช้เวลากับตัวเองมาเยอะเหมือนกัน
อืม
ก็ทั้งคู่ก็ใช้เวลากับตัวเองมาเยอะก็แข็งแรงทั้งคู่แล้วค่ะ
คือก่อนน่ะ
กับเรื่องใบหย่ายังไง
ก่อน
พี่พูดแล้วเหมือนก่อนหน้านี้มันก็มีกระแสข่าวมาเยอะมากเลยว่ามีการ อะไรอย่างเงี้ยกันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะก็จริงๆเราคุยกันด้วยดีนะคะก็คุยด้วยเหตุผลว่าเป็นผู้ใหญ่ทั้งคู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่มีอะไรที่แบบมันเกินไปหรือว่าอะไรที่ตามข่าวอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆวุ้นไม่ค่อยรู้ว่าข่าวเขียนอะไรบ้าง
อืม อืม
อืม
แต่ก็อยากให้แบบทุกอย่างมันออกมาจากปากวุ้นกับพี่คริสดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีกว่าแบบไปคุยกันเองแล้วมันดูไม่ใช่
อืมอืม อืมอันนี้
หลายคนถามเหมือนกันว่าที่ผ่านมาเนี่ยตกลงแล้วมีการเซ็นเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
เอ่อ
อืม
ก็ตามขั้นตอนทุกอย่าง
ช่วงเวลาที่เราตัดสินใจว่าเราจะตกลงเซ็นใบหย่ากันน่ะค่ะความรู้สึกณตอนนั้น
ก็เสียใจอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันมานานแล้วก็ เราก็มีความรักแล้วก็มีความรู้สึกดีๆให้กันแต่ว่าถ้าวันหนึ่งมันถึงเวลาเราก็ต้องยอมรับจุดตรงนี้ให้มันผ่านไปได้ทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าทุกคนก็ต้องมีทางเดินชีวิตต่อไปเขาก็ต้องทำงานเขาก็ต้องแบบ แต่เราถ้าเกิดเรายังคุยกันได้ด้วยดีเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันโอเคมันไม่ได้มีปัญหา
ก่อนหน้านี้มีการหาทางออกที่จะไม่ใช่การตกลงเซ็นใบหย่ากันไหมคะ
มี
ก็มีค่ะก็มีแหละแต่ว่าไม่มีใครอยากจบอยู่แล้วอะค่ะเรื่องแบบนี้คือเราแต่งงานเราก็อยากจะให้ทุกอย่างมันจบได้ด้วยดีแล้วก็แบบเดินไปกันได้ให้นานที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าวันหนึ่งมันถึงเวลาเราก็ต้องยอมรับความจริงแล้วก็ ทำให้มันแบบ สบายๆที่สุดทำให้มันผ่านไปได้ด้วยดีที่สุดเพราะยังไงเราก็เป็นคนที่แบบ เป็นห่วงเป็นใยกันตลอดอะเรารักกันมาเราก็อยากให้เขาแบบมีความสุข
อืม
นึกออกไหมเราต่อให้เราไม่ได้เป็นสถานะเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะวุ้นก็ยังหวังดีกับพี่คริสเหมือนเดิมแล้วก็แบบอยากให้มีแต่คนดีๆเข้ามาในชีวิตเขาอะ
อืม อืม
เสียดายไหมครับเสียดายเวลาที่คบหากันมาอยู่ด้วยกันมา
คือมันไม่ได้เรียกว่าเสียดายแต่ว่าเรียกว่า มันเป็นความทรงจำที่ดีอะค่ะเพราะว่า เวลาดีๆเราก็จำกันไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้สุดท้ายเวลาจบอะมันก็ยังสามารถที่จะคุยกันได้แล้วก็ยังแบบเป็นห่วงเป็นใยกันได้
อืม ทุกวันนี้ยังมีแบบ
หลังจากที่พี่วุ้นเซ็นใบหย่าแล้วพี่วุ้นมีโอกาสได้เจอพี่ชาคริตบ้างไหมคะ
หลังจากเซ็นเหรอคะ ไม่ได้เจอแต่ได้คุยนะก็ได้คุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยังคิดว่าวันหนึ่งก็ถ้าเกิดแบบอาจจะเป็น เร็วๆนี้หรืออะไรก็คงจะต้องเจอกันบ้างเพราะว่าเราก็ยังทำธุรกิจด้วยกัน
อืม อืม
ยังแบบคุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นห่วงใยกันเหมือนเดิม
อืม
คือทุกวันนี้ยัง
ทุกวันนี้ยังมีร้องไห้บ้างไหมในวัน <chuckles>
<chuckles> ทุกวันนี้ไม่ร้องค่ะก็ปกติค่ะก็
อา อืม
วุ้นคิดว่าถ้าเขาก็คงไม่อยากเห็นวุ้นเสียใจหรือว่าอยากเขาก็คงอยากเห็นวุ้นแบบเดินไปในทางที่ดีและมีความสุขอะ
ครับ
อา
จริง
การจบลงแบบนี้เป็นการตกลงกันทั้งสองฝ่าย
ๆใช่ค่ะก็คุยกันชัดเจนน่ะค่ะก็โอเคณเวลานี้ถ้ามันเป็นอย่างงี้เราก็ หยุดดีกว่าแล้วก็ เป็นคนที่แบบรู้สึกดีต่อกันไป
ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีเรื่องของมือที่3อะไรเข้ามา
มีคนจาก
ไม่มีค่ะไม่มีมือที่3ค่ะ
ใช่ไหมคะ
แล้วตอนก่อนหน้านี้ที่มีข่าวกับโบวี่เป็นมือที่สามของเราเราตกใจ
<chuckles>
เออ
ไหมคะ
จริงๆเรื่องข่าว ที่มีมือที่3อะไรอย่างเงี้ยค่ะวุ้นก็ค่อนข้างที่จะแบบงงๆนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คือมีการเคลียร์กันแบบคือไม่ได้เคลียร์กับพี่คริสโดยตรงแหละเพราะว่ามันเป็นเรื่องเอาตรงๆว่าหลังจากนี้ถ้าเขามีใครมันเป็นเรื่องของเขาแล้วอะเราก็แบบเป็นคนที่แบบ
อืม
อยากให้มีคนดีๆเข้ามาในชีวิตเขามากกว่าถ้าเกิดแบบ
อืม
ถ้าอย่างเรื่องน้องโบวี่อย่างเงี้ยเราก็รู้จักน้องเขาอยู่แล้วแล้วเขาก็
อืม
เคลียร์กับเราว่ามันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบเออเข้าใจเข้าใจพี่ไม่ได้ว่า
อา
แสดงว่าโบวี่มีการโทรมาเคลียร์
โบวี่เขาจะแบบส่งข้อความมาบอกว่าแบบความจริงคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกว่ามันไม่ใช่เขาไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็เออพี่รู้พี่ไม่ได้เชื่ออะไรอย่างงั้นแต่ว่าจริงๆหลังจากเนี้ยถ้าเกิดเขาจะมีใครวุ้นก็ต้องแบบ
อา อืม
ให้มันเป็นสิทธิ์ของเขาจริง
แต่เหมือนเราจะได้ยินข่าวไหมว่าช่วงนี้เหมือนเขาก็มีสาวคนใหม่เข้ามาแล้วอะไรอย่างงี้
ได้ยินเปล่าแต่ว่าวุ้นไม่กล้าวุ้นไม่สามารถพูดแทนเขาได้เพราะว่าประเด็นคือวุ้นไม่อยากพูดถึง อะไรที่วุ้นแบบไม่ได้รู้100%อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้ต้องถามพี่คริสอะค่ะ
อืม อืม อืม
แล้วสำหรับตัววุ้นเองหลังจากเนี้ยเข็ดกับความรักไหมครับ
เข็ดจากความรักไหมเหรอคะก็อื้อฮือมันชีวิตมันอีกยาวไกลอะค่ะวันหนึ่งวุ้นก็ไม่สามารถคาดเดาอนาคตได้ว่าวันหนึ่งเราจะมีใครหรือเปล่าหรือเราจะไม่มีใครเราไม่ได้คาดหวังอะไรก็ขอให้ทุกวันมันแบบเรามีความสุขแล้วก็ไม่มีเรื่องเครียดแล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดใครจะเข้ามาก็อันนี้เป็นเรื่องอนาคต
อืมณตอนนี้เรายังมีหุ้นส่วนอะไรที่ต้องทำกับพี่คริสอยู่ไหมคะ
มีค่ะก็ยังมี คลินิกทำฟันน่ะค่ะ Face Center ที่ทำด้วยกันอยู่แล้วก็คงจะทำกันต่อไปไม่ได้แบบคิดว่าจะแยกกันหรืออะไรแต่ว่าถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวค่อยคุยกัน
อืม อืม
ทำไมถึงเราแบบไม่ถอนหุ้นหรืออะไรยังไงแยกกันทำเลย
ไม่มีถอนค่ะไม่มีถอน
ทำไมแบบคุยกันแบบ
คือจริงๆหุ้นก็หลายคนน่ะค่ะเพราะฉะนั้นแบบ เราก็แยกแยะได้ว่าแบบเรื่องนี้มันเป็นธุรกิจเรื่องนี้มันเป็นเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องส่วนตัวก็แยกแยะแต่จริงๆเราอย่างที่บอกว่าเรายังคุยกันได้ด้วยดีปกติ
แต่มันก็ยังทำให้เราต้องติดต่อเรื่องธุรกิจกันบ่อยมากขึ้นกว่าเดิมด้วย
<chuckles> ก็ไม่บ่อยขนาดนั้น ก็ไม่ช่วงนี้ไม่ได้คุยกันมากเท่าไร
พี่วุ้นเหมือนฝ่ายนู้นมีข่าวกับสาวๆของเราจะมีข่าวกับหนุ่ม
จะมีไหมล่ะไม่มีหรอก <chuckles>
ถือว่าเป็นแม่ม่ายเนื้อหอมไหมอะ
อนาคตเราไม่รู้ว่าใครจะเข้ามาค่ะแต่ว่าณเวลานี้เรา happy ดีแล้วก็ ทำงานไปอะไรอย่างเงี้ยก็
ดูสวยสะพรั่งขนาดนี้มีหนุ่มเข้ามาขนมจีบบ้างไหมคะ
จริงๆไม่มีอะค่ะเพราะว่าแบบคนยังไม่ค่อยแบบ เหมือนคนปีนี้มันเร็วเกินไปมั้งคะที่จะแบบมีใครเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่รีบวุ้นปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตาอนาคตไปดีกว่า
พี่วุ้นย้อนถามนิดนึงการที่เราไม่มีทายาทเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เราต้องเลิกกันไหมคะ
ไม่ใช่นะจริงๆแบบ 100%เลยไม่มีเรื่องนี้เกี่ยวข้องเลยคือพี่คริสเขาก็แบบก็คงอยากมีวุ้นก็อยากมีแต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าพร้อมทั้งคู่ค่อยมี
อืม
แต่เรื่องเนี้ยมันไม่ใช่ประเด็นหลักจริงๆไม่เกี่ยวเลยด้วยซ้ำ
อย่างตอนนี้เราเป็นแบบแม่ม่ายแล้วอะไรเงี้ย
ก็ยอมรับอะคือก็คนเคยแต่งงานแล้วคนจะเรียกยังไงก็ได้อะเราก็ต้องยอมรับความจริงว่าเราเคยมีครอบครัวมาก่อนแต่ว่าวันนี้เราก็ เป็นโสดก็จบก็ <chuckles> ไม่รู้จะพูดยังไงอะก็ ทำงานต่อไปใช้ชีวิตต่อไป
อืม
มีได้ปรึกษาพี่เจนนี่บ้างไหมคะเพราะว่าเขาก็ถือว่าเป็นม่ายมาก่อนด้วย
เพื่อน
อืมจริงๆชีวิตมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากเลยนะคะพี่มันแค่มันอาจจะเป็นแค่คำคำหนึ่งที่คนจำกัดความให้เราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างการใช้ชีวิตหรือว่าทัศนคติของเราก็ยังเป็นคนคนเดิมก็ยังเป็นเราอยู่เป็นตัวของตัวเองแต่ว่าแล้วแต่คนจะเรียกยังไง
อืม เพื่อนๆล่ะคะให้กำลังใจยังไงบ้าง
มีแก๊งนางฟ้าให้กำลังใจ
เพื่อนๆเหรอคะก็ดีนะทุกคนอยู่เป็นเพื่อนน่ะค่ะนอกจากเพื่อนในวงการเพื่อนนอกวงการทุกคนก็แบบคอยเหมือนแบบ
อืม
เออทำอะไรอยู่แบบว่าเหงาไหมหรืออะไรค่ะทุกคนก็คอยแบบอยู่เคียงข้างแล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีทุกคนแฟนๆ
อืม
แต่หลายคนมองว่าหลังจากเราเป็นสาวมาแล้วดูเซ็กซี่ขึ้นเยอะมากเลยอะพี่วุ้นค่ะ
happy มาก <chuckles> มันแค่วันนี้ที่ทำงานหรือเปล่าที่เซ็กซี่
<chuckles>
หลังจากนี้ไม่ก็คงแบบเหมือนเดิมอะค่ะอยากใส่อะไรก็คงแบบไม่ได้กำหนดว่าจะต้องแบบลุกไหนอะก็ขอให้แบบออกมามั่นใจพอ
เออ อืม อืม
เหมือนว่าที่ผ่านมาเราจะเก็บตัวที่จะคุยกับพี่ๆสื่อมวลชนว่าฮะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วพอวันนี้พร้อมจริงๆแล้วก็ออกมา
ค่ะ จริงๆที่ผ่านมา วุ้นก็จริงๆถ้าวุ้นมีโอกาสได้เจอวุ้นก็พูดนะแต่ว่าที่ผ่านมามันก็มีหลายเรื่องที่เรายังไม่สมควรที่จะออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดว่าเออรอเวลาที่เหมาะสมกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเราค่อยออกมาวันนี้ก็คือถือว่าเป็นงานแรกที่มาก็ได้คุยกันพร้อมหน้าพร้อมตาคือตอนแรกที่แบบมีพี่ๆโทรมาวุ้นก็จะแบบพี่รอวันเดียวเลยดีกว่าเพราะวุ้นไม่อยากแบบว่าคุยกับคนนู้นคนนี้ทีแล้วเดี๋ยวมันจะออกมาไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวง
อา อืม
ก็เลยแบบเออคุยทีเดียวจะได้พร้อมกันเลย
ณวันนี้ถือว่าสบายใจมากขึ้นไหมคะกับเรื่องที่ว่าอาจจะคั่งค้างอยู่ในใจมานานยังไม่ได้มีโอกาสพูดอะไรอย่างเงี้ย
อืม ตอนนี้ก็สบายใจค่ะจริงๆเราแบบค่อนข้างแข็งแรงมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ว่า ก็หน้าที่ของเราก็คือก็ต้องมาอัปเดตทุกคนแหละว่าตกลงตอนนี้เป็นยังไงแต่พอถึงเวลาตอนนี้ก็ดีใจที่แบบว่าเหมือนทุกคนก็ยังให้กำลังใจเหมือนเดิมแล้วก็แบบ ยังแบบ สนใจในเรื่องของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ก็สบายใจที่ได้คุย
เป็นช่วงเดือนไหนครับพี่วุ้นที่เราไป
ตอนนี้ถือว่าตัวเองเป็นสาย strong 100% แล้วหรือยังครับ
อะไรนะ
เป็นสาย strong 100%แล้วหรือยังครับตอนนี้
ก็มันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะค่ะสตรองเร็วไปมันก็ไม่ดี <chuckles> มันก็เอาอย่างงี้ดีกว่าคือเราก็ต้องคิดถึงคนที่อยู่กับเราตอนเนี้ยแบบครอบครัวเราหรือว่า เพื่อนๆหรือว่างานของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างมันทำให้เราแบบอาจจะไม่มีเวลาต้องคิดอะไรแบบนั้นเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
เป็นช่วงเดือนไหนครับพี่วุ้นที่เราไปเซ็นใบหย่า
ก็ตามที่นั่นตามที่ข่าวออกไปที่แล้วอะค่ะใช่ประมาณ
17 ตุลา
เดือนตุลาค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเอาแปะหน่อยเร็วๆพี่วุ้นจ๋า พี่วุ้นขาขอตรงนี้ด้วยค่ะพี่วุ้น พี่วุ้นขาตรงกลางด้วยค่ะพี่วุ้นขา พี่วุ้นขา พี่วุ้นขาไอโฟนดำตรงกลางด้วยค่ะ พี่วุ้นจ๋าพี่วุ้น พี่วุ้นขาพี่วุ้นตรงนี้ด้วยค่ะพี่วุ้น พี่วุ้นจ๋าพี่วุ้น